สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อนี้สิมา คอยสิส่วนไปลมเจ้าครับ <laughs> ให้เจ้าระวังดีๆโลดมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เริ่ม ตั้งแต่วัน ที่ 4มาครับพ่อไหววางแผนลมเจ้า <laughs> วางแผนลมเจ้ามาตลอดเลย พอถึงวันที่16ทีไรปุ๊บวันที่10ตอนเย็นมาเนี่ยลมเจ้าไม่ได้ทันทีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เจ้ามันทุนเยอะครับ <laughs> เอาว่าวันนี้มาสรุปตัวเลขกันครับ <laughs> มาสรุปตัวเลขกัน ก่อนวันหวยออกนะครับเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไปหาซื้อกันลอตเตอรี่มันก็จะ หมดนะครับ บางตัวเลขก็อั้นแล้วครับบางตัวเลขอั้นแล้วไม่บางเลขก็บางตัวเลขก็หมดแล้วครับลอตเตอรี่มัน ขายดีครับขายดี ยิ่งแพงครับ ยิ่งแพงยิ่งขายดี ไม่รู้ว่าใครเป็น ว่าจะให้ลอตเตอรี่มันถูกลงเนาะ มันจะถูกได้ไงไม่รู้พ่อไหวก็ไม่รู้เหมือนกัน มีแต่แพงขึ้น เห็นว่าไม่มีชุดใหญ่มา ชุดเล็กก็ยิ่งแพงอีก ใบก็ยิ่งแพงไปอีกอ้าว ไม่รู้ว่าใครทำให้ลอตเตอรี่มันแพงนะครับเนาะ ตามที่พ่อไหวไป ออก หาโชคลาภตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่วันแรกที่วันที่4พอที่พ่อไหวไปนะครับ ไปที่ปู่คำย่าซับ ปู่คำย่าซับก็ไป แม่หวันแก จุดธูปนะครับเอาเลขธูปก่อนเนาะ เลขธูป ได้894ครับเลขธูปนะวันที่4นะครับวันแรกเลยออกเดินทางแต่วันแรกไป หาโชคหาลาภนะครับแล้วต่อมาก็พ่อไหวก็เลยไปส่องอยู่ ปู่คำย่าซับนะครับไม้ตะเคียนนะครับขอนใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นใหญ่ๆนะเรียกว่าปู่คำแต่ท่อนเล็กๆเป็นย่าซับนะฮะ ก็ไปได้อยู่ที่ปู่คำย่าซับครับปู่คำอ่ะได้ไป65ครับ65 56นะ6กับ6 6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะถ้าเอาหัวขึ้นก็เป็น59ครับ ไปเป็น59พ่อไหวก็ได้ลงไปให้ดูในคลิปหนึ่งนะครับ พอคลิปที่2พ่อไหวก็ไปที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับวัดป่าหนองแก้ว วัดป่าหนองแก้วนี้พ่อไหวสรุปเป็นตัวเลขนะฮะสรุปตัวเลขไปได้พ่อไหวก็ไปตีเอาที่เก่าที่ครับพ่อไหวตีเอาตรง5 895นะครับ895เนี่ยแล้วมันออก94แล้วก็84นะครับเพราะว่าเอาข้างล่างเป็น5นะครับฐานตั้งเป็น5แต่ไม่เอามือ4ก่อนนะครับ4มือก็เลยเป็นมันก็เลยเป็น ไปพลาดเอา5ใส่นะครับ ว่างวดนี้แต่พ่อไหวตีเป็น ไปเอาเลข3นะครับอยู่ฝ่ามือแล้วก็เลข3อยู่ตรงท้ายทอย องค์ทิพเนตรนะครับ แล้วก็ เอาเป็นหัวนะครับหัวก็ได้มือก็ได้นะครับถ้าหัวก็มือก็4นะครับสี่กรนะครับนะก็เป็น343นะครับ343หรือ353 393นะครับหัวนะฮะเป็น83ก็ได้ครับ383นะครับ เอาพ่อไหวให้สรุปให้ไปเลยครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าที่แรกมันตี ฐานไม่ถูกนะครับเอามือนะครับมือสี่กรนะครับ ทั้ง มือสี่มือนะครับสี่มือสี่กรนะครับเรียกนะฮะเอาเป็น343แล้วกันนะ343แล้วกันครับที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับ ต่อมาพ่อไหวก็ไปที่วัดสระบัวบานครับสระบัวบานไปได้ที่ต้นไทรนะครับ ไปได้ที่ต้นไทร ต้นไทรนี้ได้เลขมา725ครับ725แล้วก็543ครับมันมี2ชุดนะ อยู่ที่ วัดสระบัวบานนะครับแล้วก็วันนั้นพ่อไหวก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับไปโรงพยาบาล ไปเอา ไปเที่ยวโรงพยาบาลครับ ไปได้อยู่ที่ต้นไทรนะครับ ได้ที่ต้นไทรพ่อไหวได้มา รู้สึกว่าจะเป็น743ครับ743ครับ743นะมันก็เป็นตัวเดียวกับที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับ และต่อมาพ่อไหวก็ไปที่ วัดสามกษัตริย์ วัดสามกษัตริย์นี้ พ่อไหวตอนงวดก่อนพ่อไหวไปได้เบอร์รองเท้าจาก38นะฮะ3883นะครับมันก็ออก48เนาะวันนี้พ่อไหวไปเอาที่ยังไม่ออกนะครับที่ยังไม่ออกคืออยู่ที่ขาร่มนะครับขาร่มเลข79นะครับ ตรงที่ องค์หญิงปทุมมาแล้วก็องค์หญิงศิลาเนตรนะครับเขาเรียกว่านางตู้นะครับนางตู้ตรงนี้นะฮะมันจะมีขึ้นนะครับมันจะมีขึ้นถ้า79ก็คงจะเป็น89นะครับ คงจะเป็น89แล้วก็ตรงที่ปู่บัวไหลพ่อไหวไปจุดธูปนะจุดธูปได้510ครับ510ถ้าปู่ที่ปู่บัวไหลจะลงนะครับจะลงก็คงจะเป็น410นะฮะ แล้วก็ ขี้ธูปนะครับขี้ธูปพ่อไหวที่แรกพ่อไหวก็ไปเห็นศูนย์ก่อนครับ <coughs> เห็นศูนย์ก่อนนะครับ เห็นเป็นศูนย์ครับเห็นเป็นศูนย์ขี้ธูปเป็นกลมๆนะครับตีเป็นศูนย์แล้วก็ไปเห็นเป็น8ก่อนครับเป็น8นะ เป็น8แล้วมองไปมองมาปุ๊บเป็น46ครับเป็นเลข8นะฮะมันเป็น46ขี้ธูปนะครับมันไม่มีใครไปจับได้หรอกครับขี้ธูปครับมันหล่นลงมาแล้วมันถ้าไปคอยไปแตะต้องมันก็แตกครับขี้ธูปนะฮะมันหล่นลงมาลักษณะนั้นอยู่เป็นของมันอย่างนั้นเองนะครับแล้วก็ มันจะเป็นของมันอย่างนั้นพ่อไหวก็ได้ตรงนั้นเห็น46เห็นชัดนะครับ พ่อไหวตีเป็น460หรือ046นะครับ เพราะแต่พ่อไหวลงในคลิปไป460นะ แต่ไอ เลขธูปได้510นี่พ่อไหวลงไว้510ไม่ได้ลง410ไม่ลงแต่พ่อไหวจะลงสรุปไว้ในที่เดียวกันเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาปุ๊บพ่อไหวก็มาอยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนค่ะไม่ได้ไปไหน ขาดทุนทรัพย์นะครับขาดทุนทรัพย์ไม่มีค่าน้ำมันไม่มีใครส่งค่าน้ำมันมาให้ <laughs> เลยไปไหนไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้ อยู่บ้านพอวันนี้วันพระ14ค่ำครับพ่อไหวก็เลยไปทำบุญที่วัด ใหม่ชัยมงคลบ้านโนนกอกนะครับไปดูว่าตัวเลขจะได้เหมือนเดิมไหมครับ พ่อไหวก็ไปปุ๊บ พอ ถวาย เช้าเสร็จเรียบร้อยพ่อไหวก็เลยเดินมาพ่อไหวก็เลย มองไปเห็นครับ มองไปเห็นเลยครับไม่ได้เป็นรูปแป้งครับเป็นที่เก่าเขารูปแป้งเอาไว้นะครับ มองเห็นนะ046ครับ มองเข้าไปปุ๊บเห็นถ้ามองเข้าไปเห็นครั้งแรกปุ๊บพ่อไหวจะเอาทันทีเลยนะ ไม่ต้องไปหาไปรูปไปทำอะไรอย่างอื่นเลย046ครับ ชัดเจนเลยครับ046ฮะ ก็งวดนี้ตัวเลขไม่เยอะครับตัวเลขไม่เยอะแต่ถ้า2ตัวกลับไปกลับมาเยอะถ้าเป็น3ตัวสลับไปสลับมาเยอะครับ เพราะว่าจะลงเป็น3ตัวให้นะครับถ้าชอบตัวไหนก็เราไปตดเอานะครับ3ตัวไปตดเอา แล้วก็2ตัวนะพอไหวจะกลับไปให้อยู่นะครับแต่2ตัวมันจะเยอะหน่อยแต่ถ้าไม่กลับมันก็ไม่เยอะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่า บางคนก็ว่า ตรงๆเลยเพราะว่าซื้อหลาย ซื้อหลาย ไม่ใช่ซื้อหลายนะครับซื้อจนเซ่อนะครับบางคนฮะเหมือนกับพ่อไหวซื้อจนเซ่อนะครับไปเห็นยังไงก็เอาอย่างนั้นครับ เห็นยังไงเอาอย่างนั้นไม่มีขึ้นมีลงครับพอออกมาปุ๊บพลาดไปนะครับพลาดไปแต้ม1-2แต้มอย่างนี้เราก็ไม่มีขึ้นมีลงเพราะว่า คนบอกอยู่ที่อุดร แต่หวยมันออกอยู่ที่บางกอก คนบอกอยู่ที่อุดร <laughs> ไม่รู้มันจะตรงได้ยังไงนะครับมันคนออก มันทำตรงครับ แต่ว่าคนบอก มันจะตรงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับบอกกับคนทำหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะไว้ทำให้เป็นแนวทางการเสี่ยงดวงนะครับ เลขที่พ่อไหวจะลงเอาไว้ให้นะครับอยู่ประมาณนี้แหละครับไม่เยอะครับไม่เยอะนะพรุ่งนี้ก็ไปหาซื้อไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ ซื้อหวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเพราะว่า ทุก คนเราทุกวันนี้ก็หวังพึ่ง ทางเดียวครับพูดตรงๆนะใครว่าไม่ชอบไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่หรอกครับ โกหกตัวเองครับอย่าไปโกหกตัวเองเลย คนที่ไม่ชอบก็มีจริงนะครับมีจริงครับไม่เถียงครับคนที่ไม่เล่นไม่เอาไม่แตะเลยก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าเรามันไม่มีที่พึ่งครับก็ต้องมาอาศัยพึ่งทางนี้แหละนะ ที่ทางเดียวกันพ่อไหวก็ทำคลิปนี้ แต่พ่อไหวมองขึ้นไปบนข้างบนเมื่อกี้นะครับ บนฟ้าเมื่อกี้นี่ เห็นเลข 35 นะครับ เมฆมันครับ เมฆมันแตกออกมาเป็นเลข 35 นะครับ มองขึ้นไปเมื่อกี้นี่เดี๋ยวจะลงให้อยู่นะครับ เดี๋ยวฟัง ถ้าใครเข้ามาฟังคลิปพ่อไหวก็ฟังให้จบนะครับ จะได้ว่าเออพ่อไหวนี่พูดความจริงนะครับ เว้าอีหลี เว้าบ่ตั๋วนะ เพราะพ่อไหวรักษาศีลห้าบ่ให้ขาด รักษาศีลห้าไม่ให้ขาดครับ ทุกวันพระ ไม่ได้ไปขอศีลจากวัดก็ขอศีลจากหิ้งพระนี่ครับ แต่ที่หิ้งพระของพ่อไหวนะครับ หิ้งพระของพ่อไหวที่ไข่พญานาคครับ ไข่พญานาค พ่อไหวได้ 664 นะครับ ที่ไข่พญานาค พ่อไหวไม่ถ่ายทำนะครับ ที่ไข่พญานาค เพราะว่ามันเป็นที่หิ้งพระของพ่อไหวเองฮะ งวดก่อนนี้พ่อไหวก็เห็น 64 แต่ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อนะครับ งวดก่อนที่มันจะออกอะไรอะ พ่อไหวก็เห็นครับ แต่ไม่ซื้อครับ นี่งวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 3 64 หรือ 84 นี่แหละครับ มันคล้ายๆเลข 6 กับเลข 8 คล้ายๆกันนะ 64 84 นี่ครับนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ให้มีโชคลาภกันทุกคน เพราะว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ได้เงินไปกินส่งท้ายกันนะครับ อย่าลืมทำบุญนะครับ บุญกุศลเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งเดินทางพาเราเดินทางไปสู่ที่สุคติยันตินะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ